สามารถมอบให้ได้นะครับ
โอ้เท่าที่มีข้อมูลอยู่ค่ะสามท่าน จะมีผู้ที่ได้รับคะแนน สูงอยู่ในทั้งสามด้วย
ครับกำลังจะบอกนะฮะว่าทั้งสามท่านนี้นะมีน้องๆที่มีคะแนนในส่วนของดอกกุหลาบสูงอยู่ด้วยนะมีโอกาสเป็นขวัญใจมหาชนนะฮะแต่เผอิญว่าในรอบคัดเลือกที่เหลือสิบนะสิบคู่เนี่ยน้องๆนะ ไม่ได้รับการคัดเลือกตรงนั้นใช่ไหมฮะตรงนี้ก็มีโอกาสได้รับดอกกุหลาบและเป็นขวัญใจมหาชนได้นะลูกยังมีกำลังใจนะน้องๆยืนโชว์ตัวก่อนนะครับ
แอบถามน้องๆค่ะปกติร้องเพลงอะไรคะอยู่โรงเรียน ร้องเพลงอะไรบ้างไหมคะ เพลงอะไรเอ่ย
ครับในช่วงบรรยากาศตอนนี้นะครับก็เป็นการประกวดนะครับหนูน้อยคาวบอยนะครับในงานนะครับ
อ๋อชิมี่ชิมี่ เก่งมากเลยค่ะ
Cowboy Indian Grand Festival สองพันสิบเอ็ด นะฮะซึ่งจัดขึ้นโดย อ่าด้านบนนะฮะยังรับดอกไม้ได้อีกนะฮะสามท่านนี้นะฮะนะตรงนี้รางวัลขวัญใจมหาชนยังมีโอกาสได้นะฮะทั้งสามท่านเลยนะตอนนี้ก็ต้องลุ้นกันนะครับ
นะชัดคะมีท่าน พ่อแม่พี่น้องบอกว่าขออนุญาตนำดอกไม้ไปมอบให้น้องที่กำลัง
ได้เลย
ไปสัมภาษณ์กับท่านคณะกรรมการ
ได้เลยครับ
ก็ยังมีโอกาส
ใช่มีโอกาสครับเพราะว่า
มีโอกาสที่จะมอบดอกไม้ได้อีกค่ะ
ดอกไม้เนี่ยเรายังรวมกันได้ตลอดจนถึงยกสุดท้ายหรือรอบสุดท้ายเลย
ใช่ค่ะ หรือจะมามอบให้น้องสามคนบนเวทีก็ได้ค่ะยินดีค่ะ
อ่านี่นี่อ่าน้องสามคนเวทีรับดอกไม้
ก็ยังเปิดโอกาสให้น้องทุกคนได้รับดอกไม้
อาจจะให้มอบใครเอ่ย อาเบอร์เก้าลูกเบอร์เก้าเข้าไปรับนะฮะ
ขอบพระคุณค่ะ
รางวัลยังรวมอยู่นะน้องๆยังมีโอกาสได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนนะเพราะฉะนั้น เราก็ให้น้องๆยืนโชว์ตัววันนี้นะครับถึงแม้
น่ารักค่ะน่ารักทั้งสามคนค่ะ
น้องทั้งสามคนน่ารักทุกคนเลยนะฮะได้ขึ้นมาโชว์ความสามารถของตัวเองด้วยนะฮะ
ดอกไม้ท่านสามารถมอบให้กับน้องที่อยู่ด้านล่างได้ค่ะเดี๋ยวกรรมการก็จะตามไปนับคะแนนอยู่ชั้นอะไรแล้วคะ
แหมตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ
น้องเรียนชั้น
เดินไปให้กรรมการซักถามนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศที่หนูๆทุกคนได้มาร่วมกิจกรรม
ครับ
ปกติปกติชอบทำอาหารไหมคะ ชอบครับทำอะไรเป็นบ้างคะ ไข่ครับ โอ้ทำอาหารเกี่ยวกับไข่เป็น ก็เชิญชวนค่ะท่านที่เคารพสามารถ